อ้าวสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบเก้า กันยานะครับปีหกสาม วันนี้เราจะแข่งชิงบัตรแต่นี่ไม่ใช่แมตช์ชิงนะบอกก่อนนี่เป็นเป็นแมตช์ลองเล่นพี่ลองอัดแมตช์ลองเล่นหรือเล่นในร้านอะไรเนี่ยมันมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าเบื่อหน้าเก่าจ้าครับอ่ามีคนอยู่สองสามคนอะเบื่อหน้าเก่าๆเลยหน้าใหม่ๆมานี่ใหม่แน่สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียครับ
เปีย
เปียเปียครับประฟันประฟัน
เอาเฟีย เฟียนะเอาเอาบัดดี้ใช่ไหมเอาเวอร์อะไรมาเล่นครับ
สวายครับสายแท้
สวายสายอะไรนะ
สายแท้ครับสายแท้
มีสายปลอมไหม สายแท้นะไม่ปลอมนะอ่าเจอกับอ่าน้องกายเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนานๆทีไอ้ข้างหลังมันเป็นน้องเพมนะครับมันกำลังจัด
นี่นะครับ
deck อยู่นี่เตรียมแข่งนี่ดูนะมันเอา deck อะไรมาแข่งนี่วันนี้ชิงบัตรด้วยใช่ไหมเพม บัดดี้กับแวนชิงบัตรอ้าวกายเอา deck อะไรมา
เอาดักเนตครับ
ดาร์คเนสนะสายอะไร
สายศูนย์คิครับ
สายอะไรนะ
ศูนย์คิ
ศูนย์คิอ้าวเล่นทำไมว่าศูนย์คิอ้าวล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ้าว นี่เป็นแมตช์ลองแข่งนะครับลองลอง deck ดูว่าจะดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยว น้องเขาจะได้ปรับใหม่ อ่าเราแตกการ์ดเรียบร้อยแล้วปังฉุบชนะลงก่อน ปังฉุบต่ำๆนี่เลยใครชนะลงก่อนต่ำๆมา ปังฉุบ อ้าวฝั่งขวาน้องกายชนะลงก่อน
ซองเบอร์สองกับเบอร์สาม
แล้วก็เอ่อคลิปที่แล้วที่พี่ล่าบอสอะ แวนการ์ดล่าบอสเมื่อวานนี้ครับที่แจก จี ซี พี สิบสามบล็อกหนึ่งอะ ช่วงประมาณครึ่งหลังอะคลิปปากไม่ตรงกับเสียงจะห่างประมาณสองวิเสียงจะมาก่อนนะครับแต่ช่วงแรกมันจะตรงต้องขออภัยนะครับเที่ยวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ ไอคนตัดต่อมันไม่อยู่ครับเลยทำเองรู้สึกว่าก็หลงปงปงเหลือเกิน
เอาเลยนะ
ไอเฟรมมันเบี้ยว
เอาเลยเอาเลยเลย
ชาร์จ ดอ
เบียร์สัญญา
เนี่ย
เอาอะไรเนี่ยเพม
ซองเบอร์สองกับซองเบอร์สามครับ
สองกับสามนะ
หนึ่งคี นี่สาม
อะไร กินแล้ว
เบอร์สอง
ตีไม่มีมอนเตอร์บนสนามเพิ่มสองคี
กัน
เพมช่วยกันพากไหม
กัน
จัด deck เสร็จยังเพม
โอเคครับจบเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จใช่ไหมใกล้เสร็จ ชาร์จดอไอ้ดอชาร์จ
รับสองเกตอืม
ของเกต อ่าน้องๆครับใครที่อยู่ละแวกใกล้ๆนะครับมาแข่งที่ร้านพี่นะครับ วันตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับนับไปเลยสี่สัปดาห์ จะเก็บคะแนนนะครับเพื่อแจก บัตรเชิญไปแข่งของคิดนะคิดจัดนะครับเดือนสิบเอ็ด
ตีกลาง
อ่าฮะ
พี่จำชื่องานไม่ได้จำชื่องานได้ไหม
เดบิว ทำลาย
เมื่อก่อนใช้ชื่อ
สองเกตหนึ่งหน่วย
Big Face แต่ตอนนี้เปลี่ยนรู้สึกปีนี้จะเปลี่ยนนะพี่จำชื่อไม่ได้
เกตเดียว
เปลี่ยนเพราะเลื่อนใช่ไหม
ได้สองเกต
อืมก็เลยไม่ใช้ Big Face เลยใช้ Small Face อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่
จบแล้วนะฮะ
อยู่อะไร
เฮ้ย
อ่ารอ ดีนะฮะ ทำลายมอนเตอร์ มีมอนเตอร์สามคิ ดับเบิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเว้ยเบาเว้ยเอ้ยไหนบอกสูตรขี้ขี้โม้จริง
จบเลยฮะ
ตัวเลขตัวเลขตัวเลขใช่
อ่ะดูนะครับเล่นขำๆเป็นแนวทาง เด็กที่มันนอกสายตากันครับ
เสิร์ชสามหนึ่งดอกไอ้สามนี่เอา เยอะ
เผื่อจะไม่เคยเห็น ใครไปรู้ พอชิงบัตรนี่อาจจะมาแรงก็ได้
ทิ้งหนึ่งหาการ์ดอาซี
ได้เกรดจัง
ไม่เกียรติเรื่องเลย ยักษ์ยักษ์
อ่าอ่าเล่นดีๆนี่เล่นเล่นเล่นได้ไม่เป็นไรอ่าน้องเพมเตือนครับน้องเพม ได้เกียรติด้วยได้เกียรติด้วย เล่นดีๆ skill เล่นละเอียดหน่อยน้องอ่าน skill ตัวเองให้ดี จะได้ไม่โดนเป็นเหลืองเวลาแข่งนี่เล่นเล่นเล่นไม่เป็นไร เล่นเล่นเล่นนี่ถอยหลังได้ครับขอ ถอยหลังหรือที่ร้านพี่เรียกชักว่าวถอยหลังนะครับ ไม่ใช่คำหยาบนะครับเราจะบอกว่าการเป็นการชักว่าว เป็นการเชิงดูหมิ่นเขาด้วย ว่าใครถอยหลังนี่คือชักว่าว
แต่สาม บัดดี้คอจ้า
มันมาจากการเล่นหมากรุกนะครับแบบ แบบลุกเดินไปเอาใหม่เว้ยนี่เป็นเหมือนกับอ่าคือเขาเลยล้อว่าเหมือนชักว่าวกลางอากาศอะไรประมาณเนี้ย
ตี
ตียังฮะ
โอ้แต่ท่ามัน
กลาง
สกิลฮะทำลายสกิลเมื่อตัวเมื่อมีต้นทำลายใช่แล้วก็ยัง
พูดเลย
เริ่มต้นในเฟสทำลายฮะ
เพม
ดูโกงจังเลย
หืม
จบเลยฮะ
อ่ะเพมมาดูหน่อยแล้ว
แน่นอนเมื่อถูกทำลาย
เพมมาอ่ะลองลองพากดูสิไม่ต้องขยับสิไม่ต้องเพมเพมพากไปเดี๋ยวพี่ไปหยิบของให้ลูกค้าก่อน
เดี๋ยวอีกหน่อยเก้า
ใช่ใช่
จับเถิดละ ไม่คอเลย
นี่
คิวเทียนด้วย
จ่ายสามเกต
จ่ายสามเกต
ไม่ได้ขอ
และดีโขได้หนึ่ง
ตีสอง
ตีละครับ ยิงเลือดสามหน่อย ดับเบิล สอง ลุก ไม่ต้องจ่ายเกตเพราะว่ามีสองใบ แล้วก็อีกสามหน่อย ทำดู
อันนี้ไม่ต้องใจเกตเพราะไม่มี monster แข่งไม่มี monster นะครับ
แม่การ์ดมันช่างดวงดีจริงๆจ่ายสาม
โอ้โห
กาเอ็นกาเอ็นตัวนี้ แปะมาจั่วหก จั่วหน่าจะมือเป็นหกใบ
ทำไมรอบนี้มาซื้อช้าจังเลย
นับใบเก่าไหม
เราตั้งนานแล้ว
นับ ก็สี่ใบแล้วก็จั่วอีกสอง
เปลี่ยนโต๊ะแล้วมาตรงนี้แล้ว
สอง
สมมติมีศูนย์ก็จั่วหกมีหนึ่งก็จั่วห้าประมาณนี้
มาช้าจนเปลี่ยนโต๊ะเลยเห็นไหม เปลี่ยนบ้านแล้ว
จั่วจังหวะมือจะเป็นหกใบ
ใส่ถุงไหมครับ
โอเค อ๋อโอ้ชิวชิได้ละ
จ่ายหนึ่งเกตนำการ์ดหนึ่งใบเข้าดับไอ้หนึ่งเข้าโซมัน
สี่ร้อยบาทพอดีเป๊ะ
โอเคฮะ
มารถอะไรครับ
สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบสกิลกายเอ็น
เพื่อเพื่อได้รับดับเบิลหรือเพนเทตเลือด
เดี๋ยวนะ โอ้ใส่เลยเปลี่ยนแน่
การนั่นเลย
ทิ้ง ดับเบิลเอาดับเบิล
โอเค
ตีแล้วนี่มีดอกไม่มีตีตัว
ตัวไหนฮะ มาชีวิตนะหนึ่งสองสามสี่
เดือดเลยจ้ะ ตีอีกรอบ
หนึ่งสองสามสี่
สกิลตีไอ้ตีตีไอ้นี่ไอ้ไม่เข้านี่มาไม่เข้าแต่ตีเปล่า
ไม่เข้า
ตั้งมังกรหรือเทพหนึ่งใบตีรอบยา
กันกิจยกเลิกแล้วก็ทำลายใบนี้ สกิล
อ้าวพี่ไปขายของไอ้เพมเดินหนีไปแล้วบอก
ไม่มีมอนเตอร์ทำลายชาร์จ
บอกช่วยกันพากมันเดินมีจัดเด็กอีกแล้ว
ทำลายไม่ได้ ตัวโจมตีทำตัวที่ทำลายเข้ามา ตัวที่เข้ามาตีมัน
อ่า skill ลองถามมันดูได้
โจมตีเข้ามา
อ๋อให้ทำลายไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้ โอ้มีกลับด้วยอันนี้นี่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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้ยถอยหลังโคตรไกลอ่ะนี่มันเล่นเล่นเล่นนะครับ
ตอนนั้นละ
จบแล้ว
แข่งจริงไม่ได้นะครับ
ใส่ไกลมาก
ไอ้น้องกาย คลิปนี้คลิปเด็กแน่นอน
เรื่องกรรม
เพิ่มเหรอ
ตอนนี้เลย
นี่ไง ทำให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยโห
ตีแล้วครับ
พวกมึงก็จะมากันนี่
ใช่
อู้ power เองเลย
ตี
ตีมาตีออบอร์ดใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อบอร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถอยหลังอีกเยอะๆนะไม่เอานะไม่หนุก
ตีตีไหนตีไหน ตีไหน ตีหนึ่ง
ต้องก่อนนะ
ตีมอนเตอร์ก่อน
การมัน
อืมแขนเสื้อโดนนี่อันเนี้ยโอ้ยอะไรกันเล่นกัน
อันนี้
โอ้ย
บัตเตอร์บอม
เช็ค ไอตัวนี้เช็คกันในหลุมก่อนว่ามีกี่
ตัวนี้ทำไมนะ
ต้องเช็คโวก่อนว่ามีกี่สามโวหรือเปล่า
อ่าถึงเปล่าสามเวอร์ถึงเปล่า
หนึ่ง สอง
โอ้ย
สามไอเดียวนี่มีแล้วสาม
ถ้ามีสามโวก็จะโจมตีถ้ามีกับอาซีในดอกหรือบนสนามได้จวนหนึ่งใบ
อาร์ซีในดอกใช่ไหมไอสูอาร์ซี
ถ้ามีใน drop
สนามได้จวน
อ่า
ตัวหนึ่ง
หนึ่งใบ
ได้จั่วหนึ่งใบ เอาโอ้ยหล่นโอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ดับเบิลแอทแทก
กระจุยกระจาย
นี่แหละครับอยากได้หน้าใหม่นะครับ
แล้วก็ไม่มีมอนเตอร์ยิงเลือดสาม
นี่แหละหน้าใหม่เขาจะเล่นกันอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ มีมอนเตอร์ถูกทำลายสองใบเลือดหนึ่ง จั่วสอง
การที่ต้องใส่
ตายแน่เลย
จบยังครับ
ลุกอีก สาม
อืมลุกอีกลุกนี่หนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่
เยอะหมื่นเดียวไอ้มันเข้ามันไอ้นี่นี่ว่า
ไม่ใช่เปิดประตูปิดทำไมยังไม่ได้
มีได้
ยิงเลือด
มันตีเปล่า
เปิดแอร์
ยิงเลือด
ชุดสอง
ไม่มีมอนเตอร์ ทันเทิร์นตายแน่เลย
รอ
อืม
เดี๋ยวมึงต้องไปส่งของแล้วนะ ฮิวเสร็จนี่จัดอะไรกันอยู่เนี่ย
ปล่อยฉันไปเถอะ
เคอรี่ Shopee จะเสร็จยัง
ไม่จ่ายนะไม่จ่าย skill มันนะ
อายุไปก่อนก็ได้ปะ คลิปคลิปอาจจะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปช่วยกันจัด ใกล้ตายกันเลยพวกเนี้ย
ตาย ตายแน่ๆ
เมียสี่ขีเอ้ยลืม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 
เดี๋ยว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 
ลืมทิ้งลืมทิ้ง
เฮ้ยเมื่อกี้ห้าหรือหกหกใช่ไหม
หก
หกครับ
ทิ้งตัวมันได้ double attack ตีสี่
หนึ่งสองสามสี่
ตีอีกรอบ
เอ้ยเอ้ยเล่นแบบทุลักทุเลทั้งคู่เลยนะครับนี่นะครับน้องๆอยากได้หน้าใหม่เป็นไงล่ะเจอถอยหลังไปถอยหลังมา ลอง
สุดยอด
คอมเมนต์ในเพจพี่สิว่าเอาหน้าใหม่หรือหน้าแบบเล่นผิดหรือไม่ผิดดี แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ เราได้ฝึกกันไปในตัวนะ น้องชื่ออะไรนะอีกทีที่เบียร์
เฟียเฟียครับเฟีย
เอาเฟียเฟียพี่ขอโทษ เดี๋ยวมาแข่งด้วยใช่ไหมเอา deck ไหนแข่ง
นี่แหละ นี่แหละ
ไม่ กายเอา deck ไหนแข่ง
ไม่ยังไม่บอกครับ
นี่ มีความลับเฮ้ยแล้วทางนู้นน่ะลูกพี่ ลูกพี่
ว่าไง
ลูกพี่ครับ เอาไหนแข่งครับลูกพี่วันนี้
สตาร์ครับ
อะไรนะ สตาร์คีโมเปล่า
เฮ้ยผมว่ามัน
ไอ้จอมมารแข่งเปล่า
แข่งครับ
เอ้ยเอา deck อะไรบอกว่า
เอา
สุริยัน
เฮ้ยเอาเอ้ยทุยเอาจักรพรรดิลงมั้ง
อ่าตอนนี้เด็กๆก็เริ่มมามาทยอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านฝนตกนะครับ วันนี้เลยต้องมาแข่งสาขาสองไอ้สาขาหนึ่ง นี่ เอาไปไหนหมดแล้วว่าเสียงดังๆเมื่อกี้นี้ เอาละครับ ไปหน้าร้านชาวบ้านนะครับเดี๋ยวพี่จะโดนด่านะครับอ่าทักทายในคลิปก่อนแล้ว อ่าอยากเห็นหน้าใหม่ๆอ่าดีครับฝนตกนะครับ อ่าเหลือเราจะเริ่มแข่งบ่ายสองนะครับ ไปแล้วครับไปพี่ไปส่งของรอบแรกสวัสดีครับ